นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลอง ประกอบปิ้นเข้าไปก่อนนะครับประกอบปิ้นเข้าไปก่อนว่า เดี๋ยวผมจะเสียบไฟดูว่ามัน อุ๊ย หายไฟช็อต ไม่ได้ชักปลั๊ก อย่างนี้แหละครับความประมาท ดีนะที่ไม่ได้ลงกาว ลงกาวนี่ตายไปนานแล้ว เหยียบไม้กระดานอยู่ครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ ทดสอบ เขาใช้ AV ไหนวะ ลูกค้าเขาใช้น่าจะใช้ AV หน้านะ ไม่แน่ใจแต่ผมไปใช้ AV หลังดีกว่า ใช้ AV หลัง เดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คดูนะครับ ว่า ไฟ standby ไฟ standby ออกนะครับนี่ไฟ standby ออก เครื่องน่าจะทำงาน นะเครื่องทำงานเห็นไหมครับเพื่อนๆ เครื่องทำงาน แต่ว่าน่าจะปรับแสงไม่ออกนะครับเนี่ยแสงมันน่าจะเป็นAV 1 AV Video
มายัง
ตัวไหน ยัง
อะไรยังไม่มา
มันลืมส่ง
เหรอ
ผมโอนไปตั้งแต่วันจันทร์ เมื่อวานนี้ผมทักไปหาบอกโอ้
มันลืม
มันฝนตกรถไม่เข้ามาเอา บอกว่าฝนตกน้ำจะท่วม
เสร็จก็โทรบอกกันแล้วกัน
เวลา
ได้
พอดีมาธุระเลยแวะมาดู
ครับ 6 ชั่วโมง นะครับระยะทางเนี่ย165 ไมล์ก่อนจะบินไปรับท่ามกลางเลี้ยง ทางเล็กน้อยนะครับช่วงต่างๆ ที่มีการรายงานนะครับ นะครับใกล้กับปราสาทบาลมอรัลพบว่ามีประชาชนจำนวนมากต่างเรียงรายทางถนนเตรียมนำขบวนเคลื่อนพระบรมศพและมีชาวหมู่บ้านเบลเลเตอร์นั้นเนี่ยครับที่รู้จักพระองค์เป็นการส่วนตัวก็มารอ
ประมาณนี้นะครับมันจะมืด เราก็ต้องปรับโฟกัสขึ้นนะครับ โฟกัส
รับเสด็จเนี่ยครับแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ปรับโฟกัสขึ้น
นะเส้นทางนั้นก็เรียกว่าคดเคี้ยวไปนะครับตามไหล่เขา
สีออกไม่สวยเลยครับ จอภาพน่าจะเสียนะแบบ
หนังสือพิมพ์ของอังกฤษนั้นรายงานข่าวนะครับว่าบาทหลวงเดวิดบาร์นั้นเนี่ยครับประจำอยู่โบสถ์ใกล้กับโมรัลกล่าวเนี่ยบอกว่าเพียงอลิซาเบธทรงเป็นเหมือนเพื่อนบ้านของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับขบวนอัญเชิญพระบรมศพมีมอเตอร์ไซค์นำขบวน1คันและมีรถตามหลังอัญเชิญพระบรมศพอีก6คันวิ่งไปตามถนนผ่านหมู่บ้านขณะที่ประชาชนที่เฝ้ารอขบวน
สีไม่สวยเลย มันหายไปสีอะไรมันหายไปเดี๋ยวดูก่อน
ว่ามันผิด
ดูช่อง 7
ผมไม่รู้ว่าผมไป casting มากี่ที่แล้วมันไม่มีการตอบกลับ
ช่อง 7 ไม่ขึ้นโลโก้
ถ้าถามผม
ขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหมอะ
มันไม่ขึ้นโลโก้ก็เลยไม่รู้ ว่าสีอะไรมันหายไปนะ
เนี่ยเป็นแจกคนแล้วเขียนว่าเมื่อวานขายไม่ดีเลยครับ
มีสี
ก็เลยแจกพ่อแม่พี่น้องประชาชนและ
แดงสี น่าจะเป็นสีน้ำเงินนะ
นะครับ
น่าจะเป็นสีน้ำเงินที่มันหายไป
ควรจะเข้าไปช่วยเขา ควรจะไปอุด
น่าจะเป็นสีน้ำเงินเดี๋ยวผมลองเข้าไป
ผมกระเป๋าหนัก
ฉันไม่นึกเลยว่าคุณจะกลายเป็นคนผู้เล่นแบบนี้ มีอะไรก็
เช็คดูด้านหลังก่อนนะครับว่า มันสีอะไรที่มันหายไป มันจะมีทรานซิสเตอร์ควบคุมสีอยู่ตรงนี้นะครับ3ตัว ทรานซิสเตอร์ควบคุมสีอยู่ที่ด้านหลังนี้นะครับ น่าจะตัวใดตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ3ตัวนี้นะครับ เป็นไหม1 2 3น่าจะตัวใดตัวหนึ่งนะครับขามันจะล่อนออก เดี๋ยวผมจะลอง เอาตะกั่วใส่ลอง เชื่อมขาดู ถ้าว่าเชื่อมเราเชื่อมขาแต้มเอาตะกั่ว ลงตะกั่วใหม่แล้วถ้ามันยังไม่หายก็แสดงว่าเป็นที่จอนะครับ จอภาพ เพราะว่าเครื่องไอ้พวกนี้เขาใช้มานาน อย่างน้อยๆเป็น10 ปีครับเครื่องพวกนี้ แต่มันก็ทนกว่าจอแบนนะ ทนกว่าจอแบน ลองเชื่อมตะกั่วดูตรงขา ทรานซิสเตอร์ตรงตูดหลอดภาพนี่นะครับ เชื่อมตรงขาซ็อกเก็ตหลอดด้วยนะครับเพื่อน บางทีมันอาจจะล่อนออกเราก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไหนก็ถอดแล้วก็เชื่อมดูก่อน เสียดายอยู่อย่าง ซันโยรุ่นนี้มันไม่จำ AV นะครับ AV เราเปิดขึ้นมานี่มันไม่จำ AV เราต้องมาคอยกด AV ใหม่ นี่นะครับผมได้ ลงตะกั่วแล้วนะครับเห็น ลงตะกั่ว3ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าว่าเราลงตะกั่วแบบนี้แล้วถ้าว่า มันยัง ใช้ไม่ได้ยังเหลืองอยู่ก็แสดงว่าเป็นที่ หลอดภาพนะครับ เป็นที่จอเสีย เพราะฉะนั้นมันก็เดินทางมาได้แค่นี้นะครับ มองใสขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะไม่ออกเหลืองแล้ว หน้า ออกครบทุกสีแล้วทีนี้เห็นไหม
มันยุติธรรมแหละ
เพื่อนเห็นไหม ออกครบทุกสีแล้ว
หนูเห็นใจแล้วก็เข้าใจคุณมากนะคะคุณพีช
น้ำเงินแดง
บางอย่างที่ผมทำได้
เขียว ออกครบทุกสีแล้วของโลโก้ ของ ช่อง 7นะ ลด control เร่งสีเร่งแสงขึ้นมาหน่อย เอา ปรับโฟกัสให้มัน
ฮัลโหลเขน หน้าแกเป็นยังไงบ้างอะ
คมๆหน่อยนะครับเอาช่องที่มันมีตัวเลขวิ่ง
แก้ตัว ด้วยการมาช่วยคนเกกอก
ได้แค่นี้นะครับ
พอเข้าไปดูแม่หน้าแม่ตาก็ลืมไม่ได้เสื้อแม่คือเลือดเต็มหมดคาดว่าน่าจะไม่จบ
นะครับเพื่อนๆ
การกระทำของรุนแรงเกินไปรุนแรงไปมากเลยอะเพราะว่าเลิกลากันไปแล้วน่าจะจบกันไปแล้วและทั้งสองคนไม่รู้เลย
นะครับ ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้นะ
ไม่น่าจะต้องมาผูก
3ตัวนี้นะครับมันจะควบคุมสีอยู่
ขนาดนี้ก็คือแยก
ควบคุมสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนะครับ
ใครก็คิดว่า
ในระหว่างสามสีนี้มันจะผสมกันนะครับ
หมดจาก
ผสมกันแล้วก็ให้มันออกมาเป็น
ที่ ได้ที่กระท่อมทุ่งนานะคะ
7 สีนะครับเป็นภาพ
ซึ่งเป็นบ้านแม่ในหนุ่มที่ตัวเองไปหลบ
ออกมาเป็นสีปกตินะครับ
ของกลางคือหนึ่งอาวุธสองก็คือจักรยานยนต์ที่ใช้ขับหลบหนี
ก็โอเคครับนี่
เจ้าตัวให้การยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงสาเหตุเพราะว่า
โอเคใช้ได้ ด้วย IC World ตัวนี้นะครับ
ไม่พอใจอดีตภรรยา เห็นอยู่ว่าไปทำตัวใหม่กับชายคนใหม่ก็ไม่รู้หรอว่าไม่ถูกต้อง
IC World ตัวนี้ เสีย
เหมือนจะมาอยู่กินกันตัวเองไม่พอใจคิดว่าเขาคงมาอยู่กินกันแล้วเลิก
IC World ตัวนี้เสียนะครับ เสียหรือเปล่าไม่รู้
ถึงแม้จะเลิกกันไปแล้ว
โอเคนะครับผมก็จะได้ทำการ
ก็ไม่ยอม แต่ทำใจไม่ได้เป็นแค่บาดตาอันนี้คือคำกล่าวอ้าง
ประกอบแล้วก็โทรตามลูกค้ามาเอางานนะครับ
เนี่ย แล้วก็โยเย
ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่
ต้องมานั่ง พักสักพักก็ลืมทำไง
ยังไม่ได้ทำเหลืออีกชิ้น
คือถ้าตัดใจสักนิด
เดี๋ยวเอาชิ้นนี้ก่อนให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อน
นิดนึงยังไม่แบบ
ขอบคุณเพื่อนช่างทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ
ไม่เชื่อหรอกว่ามา
ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกด
มารับจ้าง เพราะรู้ระแคะระคายมาก่อนหน้านี้
แชร์กด Subscribe กดกระเทียมกด
แต่เลิกกันไปแล้ว
ตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ
เขาไม่รักเราก็จบปล่อยอยู่กันไม่ได้ก็เลิกลา
ต้นหอมด้วยก็ดีเอามาใส่ลาบ ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆ
ยอมรับว่าผิดฝากขอโทษทันไหมล่ะเขาเจ็บขนาดนี้
ทุกคนเพื่อนช่างเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นายประจวบอายุ58 ปีเนี่ยมาช่วยทำเตียงให้แม่เขียว
ช่างบ้านนอก ช่างหอยครับผม รายงานจากอำเภอบางสะพาน
จนได้รับการว่าจ้างจาก
ตำบล ร่อนทองเกาะยายฉิม
เขียว ให้มาช่วยทำเตียงให้ใหม่
อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
มาจะจ้างมาเชื่อมเหล็ก
ใครอยู่แถวบางสะพานก็แวะใช้บริการได้นะครับ
และใช้เวลาทำ 2 วันเมื่อวันที่
อยู่ติดกับเปิดท้ายตั้งพิกัดมาเลยครับ
1 มกรา
ติดกับเปิดท้ายวันศุกร์
ก็คือจะเสร็จ
เกาะยายฉิมนะครับ
เชื่อมเหล็กด้วยว่าจ้างมา
ผมอยู่ทุกวันแล้วครับไม่ได้ไปไหน
มีเสียงคนก่อเหตุ
ขอบคุณทุกคนจ้า ขอบคุณนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย